บ่แล้วดอกพี่น้อง หลังจากที่มื้อคืนข้อยกับอีพ่อพากันทาสีพื้นแล้วเรียบร้อย ก็เป็นในสภาพแบบนี้เลยจ้าสีเขียวอึมลืมโอ้พี่น้องข้อยละงึดหลาย สีเขียวแบบงามแฮงจ้าพี่น้องแต่ก็บ่คันได้แล้วรอเก็บงาน นี่ละจ้าอาหารเช้าของข้อยกับครอบครัวมื้อนี้ก็คือลาบเทาค่ะพี่น้องสงสัยทาสีเขียวหลายแล้วก็อยากกิน <laughs> ก็เลยได้ลาบเทาจ้าแม่ข้อยได้ลาบเทามาตื่นขึ้นมาเฮ็ดบอกว่า ตื่นขึ้นมาลาบเทาเร็วๆว่าซั่นข้อยก็โอ้ได้ยินว่าลาบเทาข้อยก็โอนอัวกับแม่ข้อยอยู่ในครัว ที่เห็นข้างหลังฮกๆบ่แม่นหยังเด้จ้าพี่น้องเฮาย้ายของเข้ามาจากตรงที่เฮาเทพื้นเนาะทาสีใหม่ก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าย้ายของเข้ามาฮกอยู่ทางในครัวนี่จ้าอดเอาซะก่อนเพราะว่าเฮามีพื้นที่ใช้สอยน้อยเฮาก็ต้องแบบว่าเออย้ายไปย้ายมาแบบนี้ล่ะจ้าเดี๋ยวรอสีแห้งสีหยังเฮาค่อยขนค่อยไปย้ายเข้าไปนี่ล่ะแม่ข้อยก็ย่างสวนไปสวนมา จะบอกว่าเครื่องลาบเทาน่ะหลายหลายพี่น้องข่อยป่นปลาทูใส่แบบนี้เลยซิมโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายได้ผงชูรสน่ะนะเออใส่ไปจ้าบ่ได้กินลาบเทามาหลายปีแล้วพี่น้องพอได้กินก็คือโอ้ยแซ่บหลายบ่เผ็ดก็ไปเอาบักพริกมาใส่อีกบักพริกก็ห่อใหญ่บ่คันได้เทใส่กระปุกเพราะว่าครัวยังบ่คันได้แล้วจ้าก็เลยบ่เป็นหยังดอกก็คือเออใส่แบบนี้ก็บ่เป็นหยังดอกหั้นนะแม่ข่อยบอกว่ามึงอย่าใส่หลายเลยเด้อบักพริกมันเผ็ดเผ็ดว่าซั่นเผ็ดบ่เผ็ดบ่ฮู้จามแล้วจามอีกจ้ะพี่น้องก็แบบสภาพแบบนี้เลย เทป่นปลาทูลงมาเพราะว่าเครื่องทุกอย่างน่ะข่อยเฮ็ดไว้แล้วเนาะคนโคเลโคเลแบบนี้เลยใส่บักถั่วใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกป่นเออใส่อันเขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะจ้าพี่น้องบักเขือคืนหั้นนะใส่ต้นหอมผักชีใส่โอ้ยเครื่องหลายแฮงจ้าเทเจ้า จะบอกว่าลาบเทานี่คือหืมขนาดพากอยู่นี่น้ำลายยังไหลน้ำลายยังแตกเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่เทานี่เฮ็ดสุกแล้วเด้อจ้าจังเอามาเฮ็ดอันอันลวกสุกแล้วจังเอามาลาบเนาะบ่กล้ากินดิบ แล้วก็นี่ล่ะจ้าหลังจากที่สีแห้งอีหยังแห้งก็พากันมาเฮ็ดงานแบบนี้เลยจ้าขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนข้อยได้รับการติชมได้รับการอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างข้อยก็นำมาแก้ไขปรับปรุงบ่โกรธบ่เครียดเด้อจ้าเวลาลูกค้าคอมเพลนเวลาลูกค้าบอกอีหยังข้อยก็เก็บคำติชมทุกอย่างมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขทุกอย่างพี่น้อง เพื่อที่ว่าเฮาจะได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆเฮาจะได้รู้ว่ามันขาดตกบกพร่องหม้องใดขอบคุณอีหลีจ้าถ้าลูกค้าบ่บอกหรือบ่มีคนบอกข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยผิดพลาดหม้องใดอีหยังหม้องใดก็นี่ล่ะจ้าพี่น้องก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างให้มันดี พยายามปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างให้มันดีเนาะอันใดที่สมควรพัฒนาอันใดที่สมควรแก้ไขข้อยก็เฮ็ดเบิดปรับปรุงเบิดทุกอย่างจ้าพี่น้องเฮาก็อยากเฮ็ดให้ทุกอย่างให้มันดีเนาะทำทุกอย่างเฮ็ดสะอาดสะอ้านจ้าข้อยซื้อโต๊ะมาเฮ็ดแพ็คอย่างดีเวลา แต่ว่ามื้อนี้ขอโทษอภัยเด้อพี่น้องเอ้ยผ้าปิดจมูกข้อยเบิดบ่คู่คนเลยจ้า เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่บ่ใส่มือเดียวก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง ทุกอย่างก็โอเคอยู่ก็ไม่เป็นไร มื้อต่อๆไปอาจจะดีกว่านี้ไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องคนเฮามันก็ต้องมีการพัฒนาน่ะเนาะเออเฮ็ดไปนั่นล่ะจ้าพี่น้องบ่มีหยังขอบคุณทุกคนเลย ผู้ใดอยากได้กิมจิก็ทักได้เด้อจ้าพี่น้อง แบบข่อยเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เบิดเลยจ้ารอบก่อนก็คิดว่ามันจะดีมันก็บ่ดี เพราะว่าน้ำมันก็ซึมก็แตกออกมา รอบนี้เฮ็ดใหม่จ้าพี่น้องแพ็คใหม่เฮ็ดใหม่ซีลถุงอย่างดีแบบนี้เลยจ้าพี่น้องคะแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องบ่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน จะพัฒนาจะปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้น ฝากขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ซอยมาอุดหนุน ผู้ใดอยากได้กิมจิผักกาดกิมจิบักแตงกิมจิต้นหอม กิมจิหัวไชเท้า ทักมาได้เด้อจ้า แล้วก็สินค้าเบตเตอร์เลสเยอะแยะมากมายที่นำเข้าจากเกาหลี สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องคะส่วนผู้ใดได้ของบ่ครบบ่หยังก็ทักมาหาแม่ค้าได้เลย มีของสต็อกจุกๆเลยเฮ็ดซุมื้อสดๆซุมื้อส่งซุมื้อจ้า ผู้ใดบ่คันได้ได้รับสินค้าก็ใจเย็นๆเด้อมันสิมีสินค้าบางอย่างที่ยังมาบ่คันได้ฮอดก็เลยบ่คันได้ส่งเดี๋ยวจะจัดส่งให้ครบทุกคนนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง มาอุดหนุนกันใหม่เด้อเดี๋ยวข่อยไปแล้วจ้า